สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวอีกแล้วนะครับเป็นอะไรทุกคนไปดูกันเลย เป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ก็คือมันสามารถที่จะแปลงร่างจากตัวไดโนเสาร์นี้นะครับเป็นไดโนเสาร์แล้วก็กลายมาเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ข้างบนก็คือไดโนเสาร์ข้างล่างก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่มันแปลงจากตัวนี้นะครับนี่ ของเราก็น่าจะเป็นตัว C นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะว่าหน้าตาเจ้าไดโนเสาร์แปลงร่างนี้มันเป็นยังไงทันทันทัน ทัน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 โอ้ทุกคนดูสิให้ตายสิโรบินนี่จะเป็นไดโนเสาร์ หุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะครับนี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้เป็นไดโนเสาร์นะทุกคน โอ้โห ดูสิ ไดโนเสาร์ เดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันดูนะครับว่าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้มันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์หน้าตามันจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเราลอง แปลงร่างกันเลยสิ อ้าวยังไงล่ะ สักครู่นะ นี่เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลยนะครับทุกคนอี หัน วับฟุบฟุบ เก็บขามันก่อนแล้วก็ แปลงดึงปีกมันออกมาดึงปีกมันออกมาขาอยู่ไหน นี่หัวมันหันหน้าไปทางนี้ จากนั้นเราก็เอาขามันออกมานะครับทุกคน นี่แยกร่างมันออกมาแล้ว เราจะต้องทำให้มันเป็น หุ่นยนต์ให้ได้ ประกอบยังไงกันโน่นี่เป็นขาได้ขามาแล้วนะ ตอนนี้เราได้ขามาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น หมุนหมุนหมุนออกหมุนออก หัวมันอยู่ตรงไหนวะนี่เจอแล้วเจอหัวมันแล้ว หัวมันอยู่ตรงนี้ ต้องหักอันนี้ออกไป ต้องหักอันนี้ขึ้นมา นี่เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ นี่เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องเอา อันนี้หมุนขึ้นก่อนหมุนขึ้นก่อน นี่ ฟุบ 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 เสียบเข้าไปตรงนี้นะ นี่แล้วก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ด้านหลังก็ เสียบเข้าไปมันจะมีช่องมันจะมีที่เสียบอยู่ เสียบเข้าไป นี่เป็นแล้วเป็นหุ่นยนต์แล้วทุกคน
โอ้
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ว้าว
แล้วก็เก็บขามันเข้าไป เก็บเขามันเข้าไปนี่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  เรียบร้อยแล้วออกมาเป็นหุ่นยนต์แล้ว นี่
ว้าว
สุดยอดเลย
จากไดโนเสาร์
เฮ้ยอยากไดโนเสาร์ นี่มันจะมีที่เสียบเข้าไปนะครับมันถึงจะอยู่ รองเท้านี่ก็เสียบเข้าไปในรู ทานเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ เย่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นไงนี่คือหุ่นยนต์แปลงร่างจากไดโนเสาร์โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เย้
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ